วันนี้ก็เอาแมคโครมาทำความสะอาดนะครับ ที่บ้านครับ เพราะว่างูมันเข้าไปที่บ้านเยอะนะครับ ก็เลยมันเข้าไปหลายตัวแล้วงู ผมก็เลยต้องยอมตัดใจครับ จ้างแมคโครมา ทำความสะอาดนะครับป่านะครับ ที่มันรกด้วยแหละ เนี่ยเขาเดินเข้ามาจากนู่นนะ ทางเข้าบ้านผมมาทางโน้นนะ ก็พวกรถเทรลเลอร์ จอดดู เดี๋ยวก็จะให้พี่หนุ่มนี่แหละทำความสะอาดให้ ถ้าไปตรงบ้านผมจะรกหน่อย นั่นนะ ครับตรงนั้นแหละ จะรกมากเลย ตรงนี้ก็เป็นที่นา ไม่รู้เขาเลิกทำไปเลยหรือเปล่า แต่ก่อนเวลาเกี่ยวนี่เกี่ยวทีละ 3-4 คันนะ บ้านนี่สะเทือนเลย เนี่ย หมดเนี่ยที่เคยเห็นเขามาเกี่ยวนะ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยเสร็จหมดเลย นี่ก็เป็นทางคันนา จะเน้นตรงนู้นหน่อยนะครับ ตรงว่าตัวตรงนู้นจะใกล้บ้านนะ ป่า อันตรายงู เข้าไป 3-4 ตัวแล้ว อันนี้ที่บ้านผมก็บรรยากาศมีแต่ทุ่งนานะทุ่งนาล้อมรอบนะครับ นะ ให้ดูทุ่งนากัน นาทั้งนั้น เริ่มจะสะอาดแล้ว โอ้รังนกอะสงสารรังนกอะอยู่ข้างบนอะ ยังไงก็ต้องเอาออก แต่เดี๋ยวผมจะออกไปทำงานแล้วเพราะว่า อยู่ได้แค่ช่วงเช้าแป๊บเดียว นี่ก็3 โมงแล้วมั้ง ดูยากเริ่มสะอาดแล้ว ผมว่าไม่นานหรอกเนี่ย ทีแรกว่าจะเอาแมคโครเล็กนะ แมคโครเล็กก็โห เดี๋ยวนี้แพงนะเกือบจะ5,000แล้ว ก็เลยให้พี่หนุ่มเข้ามาดีกว่า เริ่ม ผมว่าเดี๋ยวต้องขึ้นใหม่แน่นอนเลย ได้สักปีหนึ่งก็เอาแล้ว ตรงนี้มันจะเป็นร่องน้ำหน่อยตรงเนี้ย แหละลงไปเลย ออกหมดออก สะอาดสะอาดแล้ว เดี๋ยวพวกนี้ก็ต้องดึงลงไปหมด ทำงานเร็วอ่ะแมคโครมันใหญ่นะ ถ้าเอาไอ้พวกเล็กๆมาเนี่ย พวกนี้ต้องให้พี่หนุ่มเอาออกไปให้หมดเลยตรงเนี้ยเนี่ยตรงทางเนี้ยเกลี่ยๆออกไป มีเต่าด้วยจะเอาไปปล่อย เอาออกมาได้ไหมพี่ เนี่ยไปตรงนั้นนะพี่ เอาออกมาเลยเดี๋ยวไปปล่อยตรงนู้นปล่อยทุ่งนาเขา จับเลย นั่นแหละ เต่าครับเต่า ปล่อยทุ่งนาเลยได้ไหม เดี๋ยวเอาไปปล่อยทุ่งนาเลยดีกว่า
มีน้ำป่ะ
มี
น้ำมันแห้ง
นู่นอันนู้นดีกว่าอันนู้นดีกว่า
ไม่มี
เต่าเลยข้างหลังมันโดนอะไรไหม ไม่โดนไม่โดน
ยังไม่หลด เอาไปหาที่ใหม่อยู่
เนี่ยตรงเนี้ยมันมีน้ำเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
ฝั่งนู้นเลยเพราะว่าแมคโครไปไม่ถึง นี่เลย ปล่อยมันเถอะเดี๋ยวมันก็ไปเองอะ
เอะเต่ามันอยู่บนบกอยู่ หรือบนน้ำอ่ะ
อยู่ได้ทั้งสองที่ ไปอ่ะ
ไปละ
ไปแล้ว
เข้าแนะนำ
โอ้ไปแล้ว ปล่อยเต่านะครับ เริ่มแล้วเริ่มสะอาดแล้วนะครับ กอกล้วยตรงนั้นก็น่าจะต้องเอาลงมามั้งตรงนั้น เอาลงมาเลย ปึ๊บปึ๊บ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นี่ โดนนะ <laughs> ใกล้แล้วทำความสะอาดใกล้แล้ว ก็เดี๋ยวพอตั้งคันเสร็จก็จะไปทำตรงโน้นให้สะอาดสะอ้านหมดเลยนะครับ ที่อยู่บนถนนนี่จะทำถนนใหม่เลยจะเกลี่ยลงไปข้างล่างใหม่หมดเลย เนี่ยจะเอาลงไปหมดเลยครับเนี่ย ถึงต้นนู่นนะ กอกล้วยนั่นแหละ ให้มันสะอาดสะอ้านหน่อย มันเป็นป่าเนาะป่าอยู่ติดกับบ้านเลย ล้อมรอบมันเป็นทุ่งนาหมดนะเป็นทุ่งนาหมดนะล้อมรอบนะเป็นทุ่งนาหมดเลย เลยกอกล้วยไปก็ทุ่งนา นี่ก็ทุ่งนา ตื่นเช้ามาเจอแต่ทุ่งนา เริ่มทำคานกั้นแล้ว